สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด แอล ที อี นะครับ เปิดตัวมา Samsung เปิดตัวมาแล้วก็ปรับสเปคกล้องนะครับ ให้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่มีตัวครอบกล้องนะครับ ตัว A ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้นะครับ มากับขนาดหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ refresh rate ตัวนี้ได้แค่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะครับ มากับ แรม สี่ ความจุมีตัว หกสิบสี่ และก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฟีเจอร์นะครับ เด่นๆ มีหลายตัวเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ มาดูชิปเซตกันบ้างนะครับ ตัวนี้มากับตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ มากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวเก่า A ศูนย์ หก เนี่ยใช้ จี แปดห้า ตัวนี้อัปเดตมาเป็น จี เก้าเก้า นะครับ กล้องหน้ามากับกล้อง แปด ล้านนะครับ แล้วก็ส่วนกล้องหลังกับกล้องความละเอียดกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีกล้อง Depth นะครับ สอง ล้านเมกะพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนสีที่เปิดวางจำหน่ายนะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็สี Light Violet นะครับ คือสีนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ มี สอง ขนาดก็คือตัว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือ แรม สี่ ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็ตัว แรม สี่ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ยังคงมากับ One ยู ไอ ตัว เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็โปรโมชั่นแถมอะแดปเตอร์ตัว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ สามารถอัปเดตได้ทั้งสิ้น หก รุ่นนะครับ อัปเดตความปลอดภัยนะครับได้ หก ปีนะครับ นี่มาดูฟีเจอร์เด็ดๆ และการตั้งค่าที่สำคัญนะครับ ตัวนี้หลักๆเลยก็คือในเรื่องของ Gemini นะครับ กดค้างที่ตัวกลางนะครับ เราสามารถใช้ Gemini ได้นะครับ คุยกับ Gemini ได้ สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ เป็น Gemini Live แบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ให้ Gemini นะฮะถาม Gemini ได้เลย
ได้เลยครับ คุณอยากให้ผมช่วยดูอะไรในกล้องไหมครับ ตุ๊กตาหมีในการ์ตูน เรื่องนี้มีชื่อเรียกว่าแคร์แบร์ครับ พวกมันแต่ละตัวจะมีสีสันสดใส และมีสัญลักษณ์บนหน้าท้องที่เป็นเอกลักษณ์ คุณอยากรู้ประวัติของแคร์แบร์แต่ละตัวไหมครับ
เอาสักสองตัว
ได้เลยครับ หมีสีชมพูสดใสตัวนี้มีชื่อว่าเชียร์แบร์ สัญลักษณ์บนท้องของมันคือ สายรุ้งสื่อถึงความสุขและความสดใส ส่วนหมีสีม่วงตัวนี้มีชื่อว่าแชร์แบร์ สัญลักษณ์บนท้องของมันคือ รูปอมยิ้มสองอันไขว้กันสื่อถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการแบ่งปันครับ คุณอยากรู้จักหมีตัวอื่นๆอีกไหมครับ
นี่ก็คือตัวอย่างของ Gemini ของรุ่นเล็กที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในการที่จะใช้รูปภาพในการหาข้อมูลหรือว่าจะ ถามนะครับ แล้วก็ gen รูปภาพได้เป็นแบบเวอร์ชันฟรีนะครับ ลองไปเล่นดูได้ ซึ่งพวกนี้นะครับก็มีตัว รายละเอียดของ Gemini ซึ่งตัวเล็กก็สามารถ ไปใช้งานได้ไปลองเล่นได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกต่างหากอีกทีนะฮะ